เขียนรายละเอียดก่อนนะ สวัสดีค่ะ แม่บ้านดินดอยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากส่งของกลับเมืองไทยเนาะ ออยก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าทำยังไงเนาะ ตอนนี้ออยก็กำลังแพ็คของนะคะ ทุกคนจะใส่ถุงพลาสติกจะห่อนะคะ ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่จะลงกล่องนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะ ออยก็คลิปก่อนที่ออยทำออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เพื่อนๆหลายๆคน คนไหนที่ติดตามออยก็จะเห็นนะว่าออยได้อะไรมาด้วยนะทุกคนก็วันนี้ออยก็จะมาแพ็คลงกล่องค่ะนี่นะคะ ออยก็จะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะ อันไหนคิดว่ามันเอ่อจะเปียกหรือว่ามันจะแตกมันจะเละอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมันออกมาเลอะกล่องแบบนี้ค่ะ ออยก็จะใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ห่อไปนะคะ กรณีครีมนวดแบบนี้นะคะ ทุกคน ออยเคยส่งไปแล้วนะคะ ปรากฏว่ากล่องเละนะคะ ออยไม่ได้เอ่อพอดีว่าออยได้ห่อพลาสติกไปใส่ถุงแบบนี้ไปนะคะมันเอ่อออยไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเพราะขนส่งนะ เวลาเขาโยนเขากระแทกแบบนี้ค่ะ ทุกคนแล้วเอ่อ ครีมนะคะเขาแตกออกมานะคะ ทุกคนเนาะเลอะกล่องหมดเลยนะคะ โชคดีที่ว่าออยได้ใส่ถุงพลาสติกไปแบบนี้นะคะ ก็เลยเอ่อไม่เลอะเอ่อตัวอื่นนะคะ สินค้าตัวอื่นเนาะของตัวอื่นๆนะคะ ทุกคนเนี่ยออยจะแพ็คแบบนี้นะคะ ทุกคนทุกคนก็เวลาแพ็คก็จะต้องพิจารณาพิจารณาเอานะคะ ว่าเราควรที่จะแพ็คอะไรนะ อย่างช็อกโกแลตเนี่ยก็ควรที่จะใส่ถุงพลาสติกเนาะเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะ เวลาช็อกโกแลตนะ ไปเจอความร้อนเขาก็อาจจะละลายได้นะคะ ทุกคนมันก็จะทำให้มันเลอะไม่เป็นรูปทรงอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ป้องกันเอาไว้นะคะ อันนี้คือใบรายละเอียดที่แดดก็เขียนเอาไว้นะคะ ว่ารายการสินค้าที่เราจะส่งลงไปใส่ลงไปในกล่องนะมีอะไรด้วย แล้วสินค้าแต่ละประเภทน้ำหนักเท่าไหร่รวมกันเท่าไหร่นะ ราคาเงินเท่าไหร่นะ ราคาของสินค้านะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงจะเห็นในรายละเอียดใบที่ออยให้จะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ออยก็แพ็คของลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวออยจะปิดกล่องนะ อันนี้ก็คือออยแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปิดให้มิดชิดเนาะให้แน่นหนาที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ออยก็ดูนะคะ ออยแพ็คแบบหลายรอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากันกล่องอ่าเขาแตกเขาพังอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ปิดให้มิดชิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในโกดังที่เขาเก็บสินค้าของเราเนี่ยมันจะมีแมลงสาบมีอะไรหรือเปล่านะทุกคนเราก็ต้องปิดให้มิดชิดนะคะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้แดกเขาก็กำลังกรอกนะคะ ทุกคนรายละเอียดชื่อที่อยู่ผู้ส่งผู้รับเนาะแล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่เราใส่ลงไป ราคาน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แดกเขาจะเป็นคนเขียนทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวออยจะให้ดูกระดาษใกล้ๆอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวออยชี้ให้ดูเนาะว่าหน้าตาของกระดาษที่แดกกำลังเขียนอยู่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน อันนี้คือหน้าตาของแผ่นกระดาษที่ออยบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าที่แดกเขียนรายละเอียดลงไปนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ พอเราเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็คือสำหรับเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วด้านล่างที่เป็นตารางนะคะ ทุกคนก็คือเขียนรายละเอียดที่ออยบอกให้เขียนใส่กระดาษเอาไว้ก่อนนะ อ่า รายละเอียดของสินค้าน้ำหนักราคานะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะเขียนกรอกลงไปนะคะ แล้วก็รวมจำนวนเงินนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ของสินค้า ราคาสินค้าในกล่องนี้นะคะ ค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ต้องแปะที่หน้ากล่องนะคะ ทุกคนเราถือไปที่ไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจัดการเองนะคะ ว่าทำอะไรยังไงต่อเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองนะคะ เราแค่เขียนรายละเอียดไปให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปส่งของกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆไปส่งของกันนะคะ ก็ระหว่างที่นั่งรถไปส่งของออยก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์จากการส่งของกลับเมืองไทยบ่อยๆนะคะ ทุกคน ก็ เอ่อคลิปเมื่อปีที่แล้วนะคะออยเคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะ การส่งของกลับเมืองไทยนะคะ ส่งยังไงเนาะทีนี้ก็มีคำถามนะว่านานไหมได้รับของได้รับสินค้าอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเข้ามาถามในคอมเมนต์ออยนะคะ ทีนี้คลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะคะ ใครแวะมาดูนะคะออยก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้าที่จะเข้าโควิดนะคะ ทุกคนมีโควิดเข้ามานะคะ สินค้าได้รับเร็วนะประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์นะ ที่บ้านออยได้รับของแล้วนะ ได้รับกล่องพัสดุแล้วนะคะ พอหลังจากมีโควิดมานะคะ ทุกคนเป็นเดือนค่ะทุกคนบางทีก็เดือนนิดๆอะไรแบบนี้เนาะก็จะนานนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าการขนส่งนะคะมันน้อยนะคะด้วยสถานการณ์โควิดเนาะเพื่อนๆก็น่าจะทราบข่าวกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะออยก็เลยเออเอามาเล่าตรงนี้เลยนะคะ ครั้งเดียวจบเลยเนาะจะได้ไม่ต้องแบบว่าคอมเมนต์ถามออยเออนานไหมได้รับสินค้าอะไรแบบนี้เนาะทุกคนหลังจากที่มันมีโควิดนะสินค้าช้ามากๆค่ะเพื่อนๆก็ทำใจกันนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะจากประสบการณ์ที่ออยส่งของเป็นประจำนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ออยก็มาถึงเอ่อไปรษณีย์ในหมู่บ้านแล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนเป็นไปรษณีย์เล็กๆนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะช่วงเอ่อหน้าร้อนเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นออยปั่นจักรยาน มาส่งพัสดุบ่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะ เพราะว่าเขาให้เข้าไปแค่คนเดียวค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะคะ ของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อไก่ย่างห้าดาวค่ะทุกคน อ่าจะอยู่ในเมืองใกล้ๆเนี่ยค่ะทุกคนประมาณ สามสี่ กิโลเนาะก็จะขับไปซื้อไก่ย่างกันค่ะทุกคนไก่ย่างร้านนี้อร่อยนะออยว่ามันอร่อยเหมือนไก่ย่างห้าดาวเลยค่ะทุกคนอ่าเป็นสินค้าแฟรนไชส์นะ เพื่อนๆที่อยู่เยอรมันนะ ก็น่าจะเคยเห็นแบรนด์นี้นะ ยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนที่ขายอยู่ในเยอรมันเนาะออยว่ารสชาติใช้ได้เลยค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้ออยมีความรู้สึกว่าออยขี้เกียจทำกับข้าวนะ ก็เลยเออชวนแดนนะคะ ออกมาซื้อไก่นะคะ ไก่ย่างห้าดาวเนาะออยก็เรียกตามภาษาออยนะว่าเป็นไก่ย่างห้าดาวนะ แล้วก็เขาก็จะมีขาหมูด้วยค่ะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางที่เรากำลังจะไปเมืองซันบราเซียนนะทุกคนเนาะนี่นะคะ ก็หิมะก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศเนาะยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านไก่ย่างกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ร้านไก่ย่างนะคะ ทุกคนใกล้ๆนี่เองค่ะทุกคนฝนก็ตกนะคะ เรามาหยุดรอเอ่อเขาเปิดร้านนะ เรามาก่อนเวลาค่ะทุกคนก็นั่งรอนะ ตอนนี้ก็เขาเปิดร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปซื้อไก่ย่างกันนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าระหว่างที่ยืนรอนะหอมมากๆเลยค่ะทุกคนหิวข้าวเลยนะคะ นี่นะคะที่นี่เขามีทั้งไก่นะคะ ไก่ย่าง มีขาหมู มีกระดูกหมูย่างนะคะ มีเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดสไตล์ของเยอรมันนะคะทุกคนเนาะก็ รสชาติใช้ได้เกือบทุกอย่างเลยค่ะทุกคนอร่อยนะคะ ก็เพื่อนๆที่อยู่เยอรมันเนาะก็ลองไปตามหาซื้อกันดูนะคะ ออยว่ามันมันได้เลยค่ะทุกคนอร่อยนะคะ
Neunzehnhundertneunundachtzig.
ได้มาแล้วค่ะทุกคนไก่ย่างของเรานะคะ ทุกคนนะหอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าขากลับเดี๋ยวออยพาเพื่อนๆไปดูข้างในอ่าเมืองซันบราเซียนกันนะคะ เมืองนี้เขามีอ่าโบสถ์โบราณนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวออยให้แดกขับไปด้านในนะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศของเมืองซันบราเซียนนะ อันนี้ก็เป็นร้านขายไก่เนาะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm Collected. That summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็พากันหิวแล้วนะคะ แดก็หิวออยก็หิวนะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมอบอวนมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าออยได้อะไรมาด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าออยได้อะไรมาด้วยนะคะ ไก่ย่างห้าดาวที่เยอรมันเนาะทุกคนเนาะมาดูกันเนาะว่าหน้าตามันจะน่ากินหรือเปล่าเนาะเป็นยังไงนะ แต่ว่าอร่อยค่ะยี่ห้อนี้นะคะเอ่อมิ่งขวัญสั่งนี่ค่ะทุกคนเฟรนช์ฟรายนะ ถุงใหญ่นะคะ ทุกคนเนาะมิ่งขวัญสั่งนะมิ่งขวัญอยากกินเนาะแล้วก็ดูก่อนนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะทุกคนสลัดเนาะ สลัดนะคะ อะไรอีกที่สั่ง อันนี้ อันนี้โอ้อันนี้ขาหมูทุกคน น่ากินมาก นะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นไก่ค่ะทุกคน รอบนี้สั่งไม่เยอะนะ เพราะว่าสั่งทีไรกินไม่หมดนะ เยอะเกินก็กินไม่หมดนะคะ ทุกคนเนาะก็สั่ง มาแค่นี้เนาะปกติเยอะมาก บอกแดไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้อยจัดใส่จานนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนแกะออกมาแล้วนะคะ นี่ขาหมูทุกคนอุ้ย น่ากินมาก นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวออยจะต้องหั่นนะคะ แล้วก็อันนี้ไก่นะ ซื้อมาแค่ครึ่งตัวนะคะ Promise นะคะ เฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน อร่อยนะคะ แล้วก็ สลัดเนาะ สลัดยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดตอนนั่งกินนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมาก ทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อนค่ะทุกคนหิวข้าวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ออยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะส่งของกลับเมืองไทยเนาะฟังออยพูดแล้วไม่เข้าใจในคลิปนะ ว่าออยพูดอะไรให้ฟังงงไม่เข้าใจนะ ก็คอมเมนต์มาถามออยได้นะคะ ออยยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ทุกคนเนาะตอบได้ออยตอบตอบไม่ได้ออยก็จะบอกว่าไม่ตอบนะคะ ทุกคนตอบไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะออยไม่รู้นะคะ ทุกคนเนาะก็จะตอบให้เท่าที่รู้นะคะ ทุกคนหวังว่าหวังอย่างยิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้เนาะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ